สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงดวงหรือเป็นนักเสี่ยงดวงฟังครู เลขมีพลังงานเป็นของเขาเองเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณก็คิดว่าเลขนั้นก็ใช่เลขนี้ก็ใช่เลขนู้นก็น่าซื้อเลขนี้ก็น่าซื้อทำไมคุณไม่ถูกรู้ไหม พลังงานเลขมันเยอะมันตีกัน นี่คุณอาจจะคิดว่าไม่จริงนะคะ คนถูกหวยจริงๆเขาไม่ซื้อเยอะไปสังเกตคือเขาซื้อประมาณ2ตัว3ตัวอย่างเงี้ยค่ะยกตัวอย่างเนาะแบบ ไม่เยอะอะค่ะมันต้องเป็นเลขพลังอันเดียวกันที่มันอยู่ด้วยกันนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่าง809 8009 9009 0880อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นพลังเลขอันเดียวกันนะคะมันต้องออกตัวใดตัวหนึ่งแต่อันนี้นะคะซื้อสมมติเนาะซื้อ809แล้วก็ดัน2ตัวไปซื้อ21แล้วก็2ตัวไปซื้อ14แล้วก็ไปซื้อ98อะไรแบบนี้ค่ะคุณดูนะพลังเลขตีกันเลยพลังเลขตีกันเลยมั่วตัวเลยเพราะถึงแม้ว่ามันจะมี809มันมี0990ที่จะเป็นเลขที่อยู่2ตัวล่างก็ตามคุณก็ไม่ได้แยกมันออกมาซื้อเพราะอะไรรู้ไหมจริงๆแล้วถ้าคุณไม่ได้ซื้อตัวอื่นด้วยคุณจะเลือกซื้อมันอีก2ตัวมันเป็นพลังงานค่ะทำไมเวลาจุดธูปมันถึงมี3ตัวถ้าคุณเสี่ยงซื้อแค่2ตัวบน2ตัวล่างล่างบนบนล่างอยู่ใน3ตัวพลังเลขมันจะก่อเกิดมันจะทำให้คุณนะคะเฮ้ยมันจะเหมือนมีแรงอะไรสักอย่างนึงให้คุณซื้อ2ตัวหน้าด้วย เพราะว่ามันไม่มีเลขเลอะเทอะมันไม่มีเลขตัวนั้นอันรักพี่เสียดายน้องรักน้องเสียดายพี่แบบนี้ตัวเลขมันจึงทำให้มันไปสนับสนุนกันแต่พอเราไม่ถูกเพราะอะไรอุ้ย ซื้อ890ซื้อ809แต่ดันไม่ซื้อ2ตัวแต่2ตัวซื้อไหมซื้อไปซื้ออะไรซื้อ15ซื้อ19 17อะไรก็ว่าไปเห็นไหม เลขมันไม่ได้เป็นเลขพลังอันเดียวกันเลยนะมันเป็นเลขขัดแย้งด้วยซ้ำเลข0ไปขัดแย้งกับเลข1จบเลยเห็นไหมแทนที่จะมีพลังเลข0มาช่วยให้คุณตัดซื้อ2ตัวหน้า2ตัวหลังเพราะฉะนั้นนะคะการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงหวยเสี่ยงอะไรก็ตามนะคะตามพลังงานแล้วเรามีเลขที่ไม่ตรงกันคุณไปตามเขาเขาก็อาจจะไม่ถูกกับคุณ คือเลขทุกเลขมันมีของใครของคนนั้น ไม่ใช่คนนั้นถูกเราต้องถูกด้วยอันนี้ครูฝากไว้เนาะสำหรับคนชอบเสี่ยงดวงครูก็เชื่อแหละว่าเนาะเราก็เล่นกันแบบสนุกแต่อย่าให้เล่นจนเศร้านะคะลองเอานับที่ได้กับที่เสียตอนนี้นะคะนับเล่นๆค่ะคุณได้กี่รอบแล้วแล้วคุณเสียไปกี่รอบเอาเป็นว่าลองมาวัดวันนี้อะไรมากกว่านะคะได้มากกว่าหรือเสียมากกว่าเพราะฉะนั้นนะคะใช้วิจารณญาณในการเล่น ฉันเลิกบ่ได้นะคะแน่นอนค่ะเลิกบ่ได้แต่ก็ต้องเล่นอย่างมีสติไม่ใช่ขนเอาสตังค์ที่ทำมาหากินมาเล่นจนหมดเนื้อหมดตัวนะคะเลือกเอามาเล่นให้สนุกสนุกเอาพอได้ลุ้นนะคะแต่ถ้าจะเล่นเอารวยเลยอย่างที่บอกค่ะวันหนึ่งถ้าไม่มีสติมันเรียกกลับคืนได้นะคะมีสติมีสตังค์แบ่งทำบุญแล้วเงินนั้นจะเพิ่มพูนใครที่ถูกนะคะวิธีการที่ดีที่สุดให้พ่อแม่ก่อนอันดับแรกอันดับ2ทำบุญทำทานแล้วเงินก้อนนั้นจะเพิ่มพูนทำให้ทรัพย์นั้นเข้มข้นขึ้นโดยการสร้างบุญแล้วต่อยอดนะเอามาฝาก